โต๊ะสี่ข้าวใส่สับใช่ไหมคะ
ยำหอยแครงไม่ล้าจ้า เอายำหอยแครงไม่ล้าโต๊ะห้าค่ะ
ยังไงยำกุ้งลวกปลาร้ารสชาติ
ปีกไก่ทอดน้ำปลาค่ะ ปลาดุกย่างจ้า ร้อนๆเลยค่ะ ไก่ย่างค่ะฉ่ำๆเลยจ้า
พี่เคพี่กุ้งบอกยำหมูทอดน้ำปลา จานหนึ่งครับโต๊ะสี่
ค่ะ แล้วก็ต้มแซ่บเพิ่มอีกหนึ่งนะเป็นสองนะเมื่อกี้ของโต๊ะห้ายังไม่ได้ไปใช่ไหมคะ
ได้อย่างเดียว
อันนี้ยำกุ้งลวกค่ะ ยำกุ้งลวก
ไหนคะ
ตับหวานจ้า ต้ม ไส้ย่างจ้า ยำกุ้งลวกค่ะ ใส่ปลาร้าสามรสแซ่บๆเลยจ้า หมูทอดน้ำปลาจ้าสามชั้นจ้า เอาหมูทอดน้ำปลาของโต๊ะสี่ค่ะ โต๊ะหกไม่ส่งบินทีเหรอคะ ตำข้าวโพดไข่เค็ม
หมูสามคิวหนึ่ง
ตำทอด ลาบหมูแกงเห็ดค่ะกะเพราไก่เอาพิเศษนะพี่เคนะ ลาบหมูแกงเห็ดตำทอด
น้ำแข็งไม่ได้ใส่ตัวเขาจะเอาไหม
ไส้ครับ พี่เคลาบหมูใส่จานนะ
ฮัลโหลครับ ครับ ครับผม
ลาบหมูเพิ่มอีกหนึ่งค่ะ ไม่มีค่ะพิเศษนะพี่เคนะ
ก็จำ กุ้งลวก ครับ พี่ทำถามเรื่องลวกนั้นเผ็ดได้ไหมลูกนั่นแหละปกตินะแต่ว่าตัดปลาร้าเป็นปลาร้ารสชาติที่หวานหวานน้อยสามรส สามรสนะ อะไรนะครับ ได้ครับ
ใช่ลาบหมูกิน
03ครับ549ครับ465ครับ อะไรก่อน315ครับ
ข้าวโพดไข่เค็มค่ะไปโต๊ะหก โต๊ะห้านะโต๊ะห้านะส้มตำโต๊ะหก
พี่มาแล้วครับ อ้าวโอเคครับเริ่มครับครับ
เพราะพี่ขอกุ้งสดหน่อย
โต๊ะห้าที่บอกพี่แล้วขวดนึง พี่บอกแล้วว่าพี่ต้องบอกพี่มาบอกว่าเอาพี่โต๊ะห้าเพิ่มโค้กอีกขวดนึงพี่อย่ามาบอกอย่างนี้พี่งง พี่ต้องบอกเพิ่มนะขวดสองพี่ต้องบอกว่าเพิ่มโต๊ะห้าโค้กอีกสอง โต๊ะหกโค้กเล็กหนึ่ง
ลาบหมูโต๊ะหกค่ะ
เอาแม่ต้อง
สดปลาร้าค่ะ อ้าวโต๊ะหกค่ะ
เดี๋ยวครับ
ไก่ย่างหน้าอกค่ะ โต๊ะหก ไม่น้อยเดี๋ยวพี่มีตำป่ากุ้งลวกแยกน้ำนะ
น้ำแข็งเยอะ